สวัสดีค่ะ มีเรื่องให้ชาวเน็ตตื่นเต้นกันตลอดนะคะสำหรับ Lisa BLACKPINK กับความเคลื่อนไหวล่าสุดใน IG Story ของ G-Dragon G-Dragon ได้มีการโพสต์ภาพที่เรียกได้ว่ากระตุ้นความสนใจของชาวเน็ตบน IG Story ของเขา เมื่อไม่นานมานี้ชาวเน็ตมากมายต่างตื่นเต้นกับการได้เห็นโมเมนต์ของภาพดังกล่าวที่ติดแท็กถึง Lisa และคุณ Baz Luhrmann ผู้กำกับมากฝีมือชาวออสเตรเลียในวัย 59 ปี ที่ดีกรีไม่ธรรมดา คุณ Baz Luhrmann เป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่อง ELVIS ซึ่งแสดงนำโดยหนุ่มออสติน และในครั้งนี้พวกเขาได้เดินทางมายังประเทศเกาหลีใต้เพื่อร่วมโปรโมทภาพยนตร์เรื่องนี้ แล้วทำไมหนุ่มจีดากอนถึงแท็ก LISA และคุณ Baz Luhrmann มีชาวเน็ตกล่าวว่าน่าจะเป็นข่าวดีที่คุณ Baz Luhrmann ชวน LISA และจีดากอนไปร่วมชมภาพยนตร์เรื่อง ELVIS ที่เขาเดินทางมาร่วมโปรโมทในขณะนี้ และ LISA กับนักแสดงนำอย่างออสตินก็เป็นเพื่อนที่มีความสนิทสนมกันอยู่แล้ว จากข่าวคราวที่ชาวเน็ตได้เห็นโมเมนต์ LISA ไปเยือนปารีส ทั้ง LISA และออสตินก็ได้ไปเที่ยวด้วยกัน โดยมีคุณปีเตอร์แห่งเซลีนเป็นคนพาทั้ง LISA และออสตินไปเที่ยวในปารีสนะคะ และชาวเน็ตมากมายก็ต่างอยากเห็นภาพบรรยากาศที่ LISA ไปร่วมชมภาพยนตร์ในครั้งนี้ด้วย นอกจากนี้ก็มีชาวเน็ตมากมายนะคะที่อยากเห็น LISA ไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้ พร้อมกับจีดากอนที่ถูกเชิญให้ไปชมภาพยนตร์เช่นกัน โดยภาพยนตร์เรื่อง ELVIS เป็นการบอกเล่าถึงเรื่องราวทางดนตรีของราชาเพลงร็อกแอนด์โรลและศิลปินที่ดังที่สุดตลอดกาล โดยภาพยนตร์จะเล่าเรื่องตั้งแต่ชีวิตวัยเด็กของเขา ช่วงเริ่มโด่งดังจนไปถึงช่วงบั้นปลายชีวิตก่อนที่จะเสียชีวิตลงในวัย 42 ปี และใดๆนะคะเพื่อนๆ ผู้กำกับชื่อดังอย่างคุณ Baz Luhrmann เนี่ยที่เรียกได้ว่ามีดีกรีไม่ธรรมดา เขาประสบความสำเร็จในเชิงพาณิชย์อย่างมากมายนะคะ ภาพยนตร์ที่เขากำกับนะคะได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง และประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ภาพยนตร์ของเขาถึง 4 เรื่องติดอันดับภาพยนตร์ออสเตรเลียที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาลและเป็นที่น่าภูมิใจอย่างมากเลยนะคะ เมื่อเราทราบว่าผู้กำกับชื่อดังคนนี้เนี่ยเป็นแฟนคลับตัวยงของ LISA อีกด้วย คุณบาสชื่นชอบ LISA มาก ชาวเน็ตมากมายต่างเห็นคลิปของเขาใน TikTok ซึ่งร้องเพลง Monney ซึ่งเป็นหนึ่งในอัลบั้มเดี่ยวของ Lisa BLACKPINK ก็เรียกได้ว่าเสน่ห์ของ LISA เนี่ยตกผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังมาได้อีกแล้วนะคะ นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆก็มีชาวเน็ตอีกจำนวนมากมายนะ ที่คาดหวังว่าเร็วๆนี้เนี่ยจะได้มีโอกาสชื่นชม ผลงานทางด้านการแสดงภาพยนตร์ของ Lisa BLACKPINK บ้างสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อนสวัสดีค่ะ